สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้มาให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Call of Duty Mobile นะครับที่ทุกท่านถามผมมาเรื่อยๆนะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดตอนไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารล่าสุดมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีวันที่เปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มีความคืบหน้านะครับตอนนี้เขาเปิดลงทะเบียน ใน Play Store นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงทะเบียนนะวันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าไปลงทะเบียนด้วยนะครับเพื่อรับสิทธิ์ในการเข้าร่วมการทดสอบนะครับยังไม่มีกำหนดเปิดตัวเต็มแต่ว่าปีนี้แน่นอนนะครับน่าจะปลายปีหรือเปล่า โอเคก่อนอื่นผมเท้าความก่อนนะครับคือ Call of Duty Mobile ตัวนี้นะครับจะเป็น Activision นะครับบริษัทของ Call of Duty Mobile ครับ นะจับมือกับทาง Tencent นะครับให้ Tencent พัฒนานะครับที่มี Studio นะครับที่พัฒนา พับ จี ครับ พับ จี มันจะมีอยู่สองค่าย Lightspeed กับที่มีใช่ไหมครับสองค่ายนั่นแหละที่มี Studio เขาจะพัฒนาตัวนี้นะทำไมผมเสียงผมพูดแปลกๆว่าที่มีที่มี <laughs> ช่างมันนะครับประมาณนั้นนะเป็นลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะครับได้ลิขสิทธิ์จาก Call of Duty บนเวอร์ชัน พี ซี มาทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้จะเป็นเว็บไซต์เขานะครับ Call of Duty Mobile นะเออเขาก็จะบอกว่าเปิดเอ่อ Register ตอนนี้แล้วนะครับ Free to Play แน่นอนนะครับก็คือเล่นฟรีแน่นอนนะคือการันตีแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้การันตีแน่นอนแล้วนะครับก่อนทดสอบเอ่อครั้งที่แล้วครับยังมีแบบเสียงพูดคุยกันว่าเอ่อทางค่ายเกมเขาจะเปิดให้เราเล่นฟรีหรือเปล่านะครับเนี่ยถ้าเขาเขียนแบบนี้ชัดเจนขนาดนี้นะครับ Free to Play แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ภาพเนาะเดี๋ยวผมให้ดูภาพเล็กน้อยนะครับจริงจริงๆเขาบอกอยู่นะครับว่าเอ่อ รองรับอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับมีมงมี map อะไรแบบนี้เขาเขียนบอกไว้นะครับเนี่ย Call of Duty Mobile เนาะ แพลตฟอร์มที่ support นะครับก็เขาจะบอกอยู่แล้วชัดเจนนะครับ Google Play แล้วก็ App Store นะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยก็คือเกี่ยวกับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับตรงนี้นี่กดไปเลยแล้วเดี๋ยวจะเด้งไปที่ Play Store อันนี้ของผมมันลงได้อยู่แล้วนะ <laughs> มันจะขึ้นหน้าลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้มันไม่ได้เปิดลงทะเบียนในไทยนะครับแต่ทีเนี้ย ผมมาสะดุดตรงนี้นะครับหากท่านลงทะเบียนล่วงหน้าเขาจะเชิญร่วมทดสอบอะไรแบบนี้นะครับก็เลยแบบเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่รู้จะแนะนำเกมอะไรเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็เกมออกมาเป็นระยะระยะนะครับเกมอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม วันนี้ก็เลยเลิกเลิกยามงามดีนะครับเราก็ข่าวก็มาวันนี้ด้วยนะครับก็จัดไปนะครับ เนาะอันนี้ผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมปิด Play Store ไว้ก่อน คือมันไม่เปิดให้ลงทะเบียนในประเทศไทยนะครับถ้าเข้าประเทศไทยจะขึ้นประเทศที่ ประเทศที่ไม่รองรับนั่นเองโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการลงทะเบียนกันนะครับลงทะเบียนในที่นี้ก็คือ เหมือนร่วมลุ้นสิทธิ์ในการทดสอบอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถ้าลงผ่าน Play Store อะไรแบบนี้มีโอกาสได้ร่วมทดสอบค่อนข้างแบบสูงอยู่พอสมควรนะเราอยากจะเล่นหรืออะไรแบบนี้ถ้าเขาเปิดทดสอบนะครับ เราก็มีสิทธิ์ลุ้นอะไรแบบนี้วันนี้ก็เลยเอามาแนะนำกันอย่างที่บอกไปนะครับอย่างแรก ทุกท่านสมัครอีเมลใหม่สักหนึ่งอีเมลนะครับแล้วก็ add ในระบบให้เรียบร้อยนะก็วิธีการ add อีเมลก็ไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาตรงบัญชีตรงนี้นะเนี่ยเพิ่มบัญชีแล้วก็ Google ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่บัญชีหรือว่าใส่อีเมลใหม่ลงไปนะครับ ก็คือสมัครมาอีกเมลนึงนั่นแหละ เพราะว่าเราจะเอามาสลับบัญชีเฉยๆเนาะ แล้วก็แอปที่จำเป็นก็คือจะมี Canada วี พี เอ็น Open VPN นะครับ ก็คือ Canada VPN นี่เราจะแบบแปลงเป็นคนแคนาดาไปลงทะเบียนเฉยๆนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ โอเค ก็ Canada VPN นะครับ วิธีการใช้งานก็เปิดแอป Canada VPN มานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ ให้เรากดปุ่มสีเขียวก่อนนะครับ ให้ระบบ Connect นะ เออ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ รอแป๊บ จริงๆ มันจะเปิดลงทะเบียนประเทศสวีเดนด้วยมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เปิดแถวแถวยุโรปอะครับ นี่ อันนี้ ต่อมานะครับ เนี่ยให้รอ รอดูนะครับ ให้แอปมันขึ้นประมาณเนี้ย เห็นปะมันจะมีค่าวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ คือเน็ตทำงานนะ VPN ทำงาน แล้วก็ปิดไป แล้วเราไปที่ตั้งค่า มาที่ที่เก็บข้อมูล จริงๆ การตั้งค่าของแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองลองจับคลิกดูนะ แล้วก็หาคำว่า Google Play Store นะครับ เนี่ย Google Play Store แล้วก็กดล้างข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะ ล้างข้อมูลมันจะล้างแคชล้างอะไรให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิดไป ทีนี้เราเข้า Play Store นะครับ คืออย่างที่บอกนะ อย่าลืม add อีเมลไว้สองอีเมลนะครับ add ไว้สองอีเมลเนาะ เออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะช้าหน่อย เดี๋ยวดูอีเมลนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแคนาดาแล้วแหละ จริงๆ น่าจะเป็นแล้วนะครับ เพราะดูสกุลเงินก็เปลี่ยนเป็น ซี เอ แล้วเห็นไหม แต่เราสลับอีเมลเพื่อความแน่นอนนะครับ คือบางทีเราต่อแบบปกติเราล้างข้อมูลแล้ว แต่บางทีมันต่อไม่ได้นะพอเข้าใจไหมมันไม่ไป store แคนาดาเนี่ยครับ เวลาสลับอีเมลมาก็จะเป็นแบบเนี้ย สกุลเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ค้นหาดูนะ Call of Duty นี่เห็นไหมครับ เจอแล้ว คือมันไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนในประเทศไทยนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าจะมีสิทธิ์ร่วมในการทดสอบนะครับ หมายถึงว่าลุ้นไง เออ มีโอกาสลุ้นในการทดสอบอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น screenshot ของตัวเกมนะครับ ใครที่ทันช่วงทดสอบครั้งที่แล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ค่อนข้างสนุกเลย ผมยังเข้าไปเล่นเรื่อยๆเลยนะ ขนาดไม่ใช่แฟนคอเกม Call of Duty เท่าไหร่นะครับ อะไรประมาณนั้นนะจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเปลี่ยน VPN แล้วนะครับ มีอีเมลเดียวอ่ะ สมมุติว่ามีอีเมลเดียวนะครับ ถ้ามันสลับได้อ่ะ ก็ลองพิมพ์ดูนะครับ เนี่ย Call of Duty เนี่ย ถ้าขึ้นแบบเนี้ยก็แสดงว่าใช้ได้ คือบางทีอ่ะที่ผมแนะนำให้มีสองอีเมลอ่ะ ถ้าเราสลับไปอีกอีเมลหนึ่งอ่ะ ส่วนใหญ่โอกาสที่สลับ store ได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ใช้อีเมลเดียวก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็มาไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าหาเกมไม่เจอนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองเปิดเว็บไซต์ดูครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ ตอนแรกมันอยู่ข้างบนแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ กดตรง Google Play นะครับ ส่วน App Store ยังไม่มีนะ ยังไม่มีให้ลงทะเบียนนะครับ Google Play แบบนี้ แล้วก็เลือกเปิดที่ Play Store นะครับ คือบางทีมือถือเราไม่รองรับอะไรแบบนี้ มันก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้เนาะ เอาเป็นว่าก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Call of Duty Mobile นะครับที่หลายๆคนถามถึงนะครับ ส่วนจะเปิดวันไหนอะไรยังไง เดี๋ยวถ้าเปิดอะไรแบบนี้ผมจะเอามาพรีวิวให้ทุกท่านชมกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ